ฉันกินแล้ว
โอ้ อีนางลูกแม่นี่เอ้ย ไอ้นายของแม่ นี่เอ้ย แม่นี่ที่เหตุเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้ ที่บ้านที่เรือนของดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แม่ที่เดือนต่างได้อารมณ์ไม่ต่างชายหาแม่ธรณีพระแม่ของข้าก็กอดกินยาเจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีขอแม่ หวงเจ้าดังดวงใจ ยกความที่เจ้าบอยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามด้วยใจ เที่ยวทางเรื่องป่าอ่อน ป่าดินที่ต้น เจ้าอย่าลืมที่นอนนอนเก่าใหญ่ อย่าลืมบาราปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเท่าใด แนวเพลงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เอ็งน้ำตาเอ่ย ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา รักไม่มีขอแม่ หวงเจ้าดังดวงใจ โลกว่างที่เจ้าบอยบินไป มีความห่วงใย ไม่ตามไปถอย เที่ยวทางกลางป่าอ่อน ป่าอยู่ที่ต้น เจ้าอย่าลืมที่นอนนอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แล้วเพลงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตาเอ่อ ที่เอารักแท้ คงไม่เยียวยา มือไกวเปล แม่นี่ที่เหตุเพลงกล่อม ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ ทำไมยังขี่ปดฉันอย่างนี้เรา พ่อแม่พี่น้องทุกคนทำไมขี่ปดฉัน
ปดไอ
เขาว่าผู้ใหญ่ไม่มีเมียนี่น่ะ
ทำไมเรา
แล้วคนนั่งหลังผู้ใหญ่ใครเรานั่น
ไหน
ฮะ
ฮะ
โอ๊ย หายใจเอ้ยใจหายหมดเลย
ใคร
ก็หลาน
<laughs> หลานแก
ไปร้องอะไร
อรนุช
อีนางมึงอย่าไปเที่ยวหึงไปทัวร์ไปหลาย
คุณอรนุชจ๋า แกดูแค่ว่าถ้าผู้ใหญ่นี่ถ้าไม่รักจริงนี่แกไม่นั่งอยู่ปานนี้ดอก
จ้า เนี่ย
ปานนี้งานที่งานรองได้ก็ต้องกลับบ้านแล้ว
ใช่
ใช่
นี่
จะดูเป็นตัวอย่าง
นี่แหละก็
ฉันจะหาผัวหาเมีย
จะเห็นมึงเนี่ย มีความต้องการคือกันก็มึงนั่นแหละ
นี่พี่ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี่โอ
อยู่ที่ว่าแกจะให้ความร่วมมือผู้ใหญ่
้ย